หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร
นีน่าขอโทษนะคะ ที่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพี่กรณ์ขอโทษจริงๆค่ะ อย่าโกรธนีน่าเลยนะคะ นีน่าแค่รู้สึกเสียใจ ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ นีน่าเข้าใจพี่กรณ์แล้ว เพราะนีน่าเองก็ไม่ได้ต่างจากพี่กรณ์ รักเขาข้างเดียว
พี่ไม่ได้โกรธนีน่า พี่แค่รู้สึกแย่กับตัวเอง พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน ว่า puppy love เนี่ย มันจะอยู่ในใจพี่นานขนาดนี้
เห็นไหมเวลาทำข้าวต้มมัดเนี่ยนะเนี่ยก็ต้องห่ออย่างงี้เนี่ยติดนี่เสร็จใช่ไหมนี่
อืม
แล้วก็เนี่ยรวบผักเนี่ยมา แล้วก็เนี่ยม้วนเนี่ย
โอ้
ม้วนเนี่ย
ม้วน
กรีดไปม้วนไปให้แน่นนะ แล้วก็หมุกทำมุมเข้าเราก็เรียกนมสาวนี่แหละ
โอ้ยนมสาวแล้วครับ
นะ
สาว
นี่ ก็จับตรงนี้นี่ทำให้แน่นลูกเวลา
<laughs>
อืม
นึ่งมามันจะได้แน่นนะ
ว้าว
เนี่ยเสร็จแล้วก็เนี่ย เอามาเนี่ย
อ่า
ปรับให้แน่นใช่ไหมแล้วตอกเนี่ยมัด เนี่ยอย่างที่ยายทำให้ดูเนี่ย
ครับผม
ตอกเนี่ยมัดเนี่ยนะ
โอ้
ตอกมัดเนี่ย
ลิลลี่จะทำให้ได้นะคะคุณยาย
ทำให้ได้สิลูก มัดอย่างเงี้ย
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า ผู้หญิงสมัยนี้แล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมาหลายปีอย่างลิลลี่ จะชอบทำอะไรแบบนี้ด้วยอะ
<laughs> ลิลลี่อ่ะชอบทุกอย่างที่เป็นของไทยค่ะ ทั้งผ้าไทยแล้วก็ขนมไทยด้วย
ก็ดูชุดสิยังขโมยของยายมาใส่
โอ้โห
ก็ลิลลี่คิดถึงคุณยายนี่ค่ะ
เน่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 มันชอบพี่หลานคนนี้นี่
ใส่ชุดคุณยายอ่ะแล้วได้กลิ่นน้ำอบของคุณยาย อีกอย่างอ่ะ ลิลลี่คิดถึงเมืองไทยค่ะ คิดถึงบ้านเรา อยู่ที่นู่นอ่ะเหงาจะตาย
พูดแค่เนี้ย ทำท่าน้ำหูน้ำตาจะไหลอะไรกันลูกเอ้ย
ก็ลิลลี่คิดถึงบ้านนี่ค่ะ
ไปพูดแค่เนี้ยไปล้างไม้ล้างมือไปให้สะอาดไปลูกไป
เดี๋ยวพี่พาไปนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลิลลี่ไปเอง ขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะ อุตส่าห์ไปรับลิลลี่ถึงสนามบินอะแล้วก็มาส่งที่นี่อีก ถ้าไม่มีพี่กรณ์อะลิลลี่ไม่รู้เลยว่าจะมากับใคร
ก็พ่อเราไงล่ะ
พ่อมีมุทิตานี่คะ
ไม่เอานะไม่พูดอย่างนี้ล่ะไปล้างไม้ล้างมือดูเลอะเทอะละ เดี๋ยวยายทำต่อเองไปลูกไป
ค่ะคุณยาย
ขี้แยรู้จักโตสักทีนึง
รีบมานะ
ทำเป็นเข้มแข็งไปอย่างนั้นน่ะ แต่ในใจจริงๆน่ะลิลลี่น่ะเจ็บปวดมากนะ แต่ยายก็ดีใจ ที่ลิลลี่น่ะดูแลตัวเองได้ ไม่ยอมให้ความอ่อนแอปล่อยตัวเองให้หลงไหลฟุ้งเฟ้อ ไปกับวัฒนธรรมใหม่ๆ จนลืมวัฒนธรรมเก่าๆแล้วก็ทำตัวเละเทะ
ผมก็ดีใจครับ ที่น้องเป็นผู้หญิงไทยแบบนี้
จ้ะ
ไม่เหมือนน้องสาวผมเลยครับคุณยาย
ทำไมล่ะ
ยายเมย์ครับ ไปเรียนต่างประเทศมาหลายปีกลับมาเนี่ยทำตัวเป็นฝรั่งจ๋าเลยครับหน้าเขกกะโหลกมากเลยครับ
ก็ค่อยๆแก้ไป
ครับผม
อยู่ที่เนี่ยสบายใจจังเลยอะ ลิลลี่ไม่อยากกลับไปต่างประเทศเลย
ถ้างั้นลิลลี่ก็เรียนที่นี่สิคะจะได้ไม่ต้องกลับไปที่นู่น
แต่ลิลลี่ไม่อยากเจอมุทิตาทุกวันนี่คะ อยู่ที่นู่นอะ ถึงจะเหงาบ้างแต่ก็ดีกว่าเจอมุทิตา
ถ้างั้นน้องลิลลี่ก็กลับมาไทยบ่อยๆสิคะแล้วถ้าอยากไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่กรณ์พาไปทุกที่เลย
จริงเหรอ
จริงสิ
นี่พี่กรณ์อะน่ารักที่สุดในโลกเลย
มากินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพดึกนะ
ค่ะยาย งั้นเดี๋ยวลิลลี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยว พี่จะรอลิลลี่กลับมานะ แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้ะ
พี่ต่อมีเรื่องไม่สบายใจอะไรเหรอคะ
เปล่าหรอกจ้ะ
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ พี่ต่อปิดดาวไม่ได้หรอก มีอะไรก็บอกดาวมาเถอะค่ะ เรื่องคุณลิลลี่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้สิดาว บางทีเนี่ย พี่ก็รู้สึกว่าตัวเอง ดูแลเธอได้ไม่ดี และอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะ ที่ดูแลเธอได้ดีกว่าพี่นะ
แล้วทำไมพี่ต่อถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ คนเรานะคะ จะรู้ว่าสิ่งไหนมันดีไม่ดี มากไม่มาก มันต้องเกิดจากการเปรียบเทียบค่ะ แล้วนี่พี่ต่อกำลังจะเปรียบเทียบตัวเองกับใครอยู่ล่ะคะ สำหรับดาวนะ พี่ต่อดีที่สุด เก่งที่สุด แล้วดาวก็เชื่อนะคะ ว่าคุณลิลลี่ก็ต้องเชื่ออย่างนั้น ผู้หญิงดีๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ครอบครัวของตัวเองเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะไปไหนกับใครง่ายๆหรอกค่ะ ดาวเชื่อว่าคุณลิลลี่เนี่ย ก็ต้องไว้ใจ วางใจ แล้วก็เชื่อใจพี่ต่อมากๆเลยนะคะ แล้วในเมื่อสามสิ่งนี้เนี่ยมารวมกัน พี่ต่อก็คงรู้นะคะ ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
ดาว นี่ดาวกำลังจะบอกอะไรกับพี่เหรอ
ผู้ชายคนหนึ่ง ยอมเสียสละเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ดาวว่าพี่ต่อรู้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าดาวหมายถึงอะไร
ไม่มีทางอะดาว ทุกอย่างที่พี่ทำลงไปเนี่ย พี่ก็แค่ทำตามหน้าที่
ถ้าคนเราสั่งจิตใจตัวเองได้อย่างนั้นก็คงจะดีนะคะ แต่ส่วนมาก ใจเรามักจะเป็นนายตัวเองอยู่ตลอด ดาวเองก็เหมือนกันค่ะ ที่ต้องแพ้หัวใจตัวเองอยู่เรื่อยไป
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ บริษัทเป็นของเราอีกไม่นานนี้แน่นอนค่ะ
ลิลลี่จะได้รู้สักทีนะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่พร้อมอยู่ข้างน้องเสมอ
เมย์ก็จะทำให้คุณสันกับยายลิลลี่ แตกคอกันให้ได้ค่ะ
หายไปไหนเนี่ย2 วันแล้วนะ
คุณลิลลี่น่ะ ชอบให้ท่าเขา ไม่จริง ผู้หญิงดีๆที่ไหน จะกล้าไปคลุกอยู่กับผู้ชายตั้งหลายคืน ดีนะที่เป็นสับปะรด ถ้าเป็นทุเรียนอะแกเสร็จฉันแน่
พอแล้วพอลิลลี่ เมย์หยุดเลยนะอย่าทำอะไรลิลลี่นะเว้ย
สวัสดีครับ ผมมังกรนะครับ วันนี้แฟนๆละครช่อง 8 สามารถรับชมละครย้อนหลังแบบเต็มอิ่มครบทุกตอนได้แล้วนะครับ ที่ YouTube ช่อง 8 แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ
หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร ก็ตาม ไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาที หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร ก็ตาม ไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตา ยถึงนาทีหนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอเกิดอะไร ก็ตามไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาที